สวัสดีครับเพื่อนๆมาพบกับผมนิรนามเทรดเดอร์นะฮะ วันนี้ครับผมจะมารีวิว Auto Fun Bot เวอร์ชัน อาร์ อี ซี นะฮะ ซึ่งเป็นเวอร์ชันล่าสุดของกลุ่มวัยรุ่น ห้า วิ เป็นอย่างไรไปดูกันอ่าเพื่อนๆครับตอนนี้นะฮะผมก็อยู่ที่หน้าเดสก์ท็อปของผมเรียบร้อยแล้วฮะผมดาวน์โหลดโปรแกรมมาแล้วนะครับ ก็จะได้โปรแกรมไฟล์เป็นไฟล์ zip แบบนี้นะฮะ สิ่งแรกที่ต้องทำคือเราต้องแตกไฟล์ก่อนครับเพื่อนครับ หลายๆคนทำไม่เป็นนะฮะ กดคลิกขวาครับ แล้วตรงนี้ครับ แยกไฟล์ไปที่ AFB-REC นะฮะ คลิกเข้าไปเลยครับ มันก็จะแยกไฟล์ให้เราเลยแบบนี้ครับ เนี่ยมาแล้วเห็นไหมฮะ แยกไฟล์แล้วนะครับ หลังจากนั้นครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปในไฟล์ที่แยกมาครับ นี่นะฮะ แล้วเราก็กด Set up นะฮะ ง่ายๆเลยครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ อ่ะ คราวนี้ครับ มันจะขึ้นหน้านี้มานะครับ มันเป็นการป้องกันของทาง Windows ใน พี ซี ของเรานะฮะ ให้เรากดคำว่า more info ครับ หลังจากนั้นกดคำว่า run anyway นะครับปึ๊บนะฮะ คราวนี้ครับ กด next ไป next ไป next อย่างเดียวนะครับ และคราวนี้นะฮะ Auto Fun Bot ก็ทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะฮะ รอเวลานิดนึงครับ เนี่ยฮะ ขึ้นอย่างนี้นะครับ กด yes ครับปึ๊บนะฮะ อ่ะ เรียบร้อย installation complete แล้วเห็นไหมครับ กด close เข้าไปนะครับ อ่ะ ไปดูหน้าไฟล์ใหม่ครับ มาแล้วครับตรงนี้นะฮะ เอ เอฟ บี อี วี นะครับ ถึงแม้ว่าจะชื่อ อี วี นะครับ ล่างสุดเนี่ยมันเขียนว่า อาร์ อี ซี เห็นไหมครับ อ่ะ เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะฮะ อ่ะ ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ ก็เป็นการเปิดหน้าโปรแกรมปกติแล้วนะครับ นี่นะฮะ เขาบอกว่ายังไม่ได้ยืนยันตัวตน กรุณาติดต่อผู้พัฒนานะครับ วิธีการนะครับ ให้เรากดโอเคอย่างนี้นะครับ ปึ๊บนะครับ แล้วก็กดคำว่า verify ครับ ปึ๊บ อย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นครับ ให้เราครับนำรหัส verify code ตัวนี้ครับ ส่งให้กับผู้พัฒนานะฮะ หรือว่า Auto Fun Bot นะฮะ ไลน์ แอดนะครับ เอาตรงนี้นะ เบอร์นี้นะครับ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง แปด สาม ห้า ศูนย์ นะฮะ แต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะครับ เอาตรงเนี้ยไปส่งให้เขากรอกปุ๊บ แล้วก็กด verify นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปขอนะฮะ verify code ก่อน แล้วเดี๋ยวผมจะอัดคลิปให้ดูต่อนะครับ อ่าเพื่อนๆครับ ผมก็ได้ verify code มาแล้วนะครับ อ่ะ ผมก็กดเข้าไปอย่างนี้ครับ นี่นะฮะ เป็น หนึ่งร้อย บี เอส ไอ เค เอฟ นะฮะ อันนี้คือเราจะได้เมื่อเราส่งรหัส verify code เนี่ยให้กับ Dev เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ กด verify ครับ ปึ๊บ อย่างนี้นะครับ ยืนยันสำเร็จเข้าโปรแกรมใหม่อีกครั้งนะครับ กดโอเคไปครับ คราวนี้เดี๋ยวเราก็กดเข้าไปใหม่นะฮะ แต่ก่อนกดครับ คราวนี้จะเริ่ม test bot แล้วนะครับ ถ้าเริ่ม test bot เนี่ย เราจะต้องปรับหน้าจอก่อนนะฮะ อ่ะ ดูเพื่อความมั่นใจครับ นี่นะฮะ ไปที่สเกลครับ เป็นที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะฮะ อย่างเงี้ยนะครับ อ่ะ แล้วคราวนี้ครับ ก็ไปหาครับ อยู่ไหน อ่ะ ตัวนี้ครับ อ่ะ ผมย้ายไว้อย่างนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวลองดูนะครับว่ามันมีอะไรใหม่บ้างสำหรับ Auto Fun Bot เวอร์ชัน อาร์ อี ซี นะครับ อ่ะ เดี๋ยวพี่คลิกเข้าไปครับ อ่ะ มาแล้วนะครับ อ่าโอเคนะฮะเดี๋ยวเราจะลองใช้ครับเดี๋ยวผมจะเริ่มจากตัว IQOption แล้วกันนะฮะ พอคลิกไปปุ๊บคราวนี้เนี่ยมันจะมีคำว่าเริ่มโปรแกรมพร้อมด้วยนะฮะอ่ารอโปรแกรมพร้อมด้วยนะครับ อ่ารอดูครับ คือดูซิว่ามีอะไรใหม่นะฮะ อ๋อมันกดประวัติให้ด้วยครับเพื่อน โคตรแจ่มอ่ะกดประวัติให้ด้วยนะกันเราลืมนะฮะกันเราลืมนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตดูนะฮะว่ามันมีอะไรใหม่บ้างนะครับเดี๋ยวผมจะลอง test อ่ะตัว Millennia Coin นี่แหละเป็นยังไงฮะ Millennia Coin โอเคโอเคแปดสิบเจ็ดนะฮะผันผวนอ่ะโอเคเอา Millennia เนี่ยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลอง test แบบว่า Martingale ปกติก่อนนะครับสักห้า win แล้วกัน นะฮะห้า win นะครับแล้วก็ payout เอากำไรต่อไม้ที่ ที่อ่าที่ห้าสิบแล้วกันนะครับเอาที่บาทเดียวพอนะฮะที่บาทเดียวนะครับ payout ที่แปดสิบเจ็ดนะฮะ ปึ๊บนะฮะตัดขาดทุนสิบไม้ไปเลยนะครับ ดูตารางอีกทีนะครับ yes นะฮะ อ่ะโอเคนะครับ คราวนี้ผมเลือกเป็น แดงล้วนแล้วกันนะครับเพราะว่าผันผวนเนาะ อ่ะกดเริ่มลงทุนครับแล้วก็กดโอเคครับนี่นะฮะ สามหมื่น ครับ อัพจุ๊บนะฮะอ่ะโอเคนะฮะเดี๋ยวลองดูว่ามีอะไรใหม่บ้างสำหรับ Auto Fun Bot เวอร์ชันล่าสุดครับ อาร์ อี ซี นะครับ แต่ว่าอ่าตัวโลโก้ยังเป็น อี วี อยู่นะฮะอ่าหนึ่ง win แล้วนะครับ เดี๋ยวลองดูฮะ อ่านี่ขาดทุนนะฮะ ไปไม้สองครับ อันนี้สำหรับตัว Martingale ปกตินะฮะก็เทรดปกติเหมือนตัวเก่านะครับเพียงแต่ว่าตัวใหม่เนี่ยมีกฎประวัติการซื้อขายให้ด้วยนะครับ กันเราลืมนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะฮะ อ่าสอง win ละนะครับสี่ดิวนะฮะ เดี๋ยวลองดูครับ เป็นไงฮะ อ่าสาม win ห้าดิว เดี๋ยวลองดูครับเป็นไงฮะโอ้โหถูกไหมหนึ่งรัวๆครับ แหม่นะฮะสี่ win หกดิวนะครับ เดี๋ยวลองดูโอ้ เข้าไม้หนึ่งรัวๆครับเพื่อนครับ อ่ะจบละนะครับเร็วมากนะครับอ่ะมาดูครับ เริ่มตอนสามทุ่มห้าสิบห้าจบตอนสามทุ่มห้าสิบหกนะฮะนาทีนิดๆนะครับ ชนะห้านะฮะดิวเจ็ดนะครับแล้วก็ยอด turn สองร้อยหกสิบสองนะครับกดโอเค อ๋อ คราวนี้เขามีอินโฟกราฟิกให้ดูด้วยนะครับว่าสรุปผลการลงทุนของเราเป็นยังไงบ้างนะฮะไม้หนึ่งไปสี่ครั้งไม้สามไปหนึ่งครั้งอย่างนี้เป็นต้นนะฮะก็ถือว่าใช้ได้นะไอ้นี่คือแถมอินโฟกราฟิกมาด้วยเพื่อเก็บ stat ของเรานะครับอ่ะโอเคนะครับอ่ะมาดูนี่ฮะตัวใหม่ตัวหนึ่งที่อยากให้เพื่อนดูคือตัวนี้ครับ Half Martingale นะครับแต่สิ่งสำคัญครับถ้าเพื่อนเทรด Half Martingale เนี่ย อาจจะต้องปรับกำไรต่อไม้ให้มันเกินหนึ่งนะฮะเพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าเกิด ตัว Half Martingale เนี่ยมันปรับจำนวนเงินต่ำกว่าสามสิบบอทจะลงทุนไม่ได้นะฮะ ไอ้ตรงนี้เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่เราจะต้องเตือนตัวเองก่อนนะฮะอ่ะเดี๋ยวลองดูครับ ลองดูนะ ผมให้ดูตารางเดินเงินก่อนแล้วกันนะครับ สมมุติว่าผมใช้ Half Martingale นะ Payout ที่ แปดสิบเจ็ด นะครับ เอาเป้าที่ ห้า win แล้วกันนะฮะ ดูตารางเดินเงินครับ เพื่อนสังเกตครับ ไม้หนึ่งเนี่ยลง สามสิบ ก็จริงนะฮะ ลงได้นะ เพราะว่ามันถูกบังคับ แต่ไม้สองเนี่ยมันจะลงที่ สิบสอง เห็นไหม สิบสอง ยี่สิบสาม สิบเจ็ด ตรงเนี้ยมันจะลงไม่ได้นะเพื่อน เพราะอะไร เพราะว่ามันต่ำกว่า สามสิบ ครับ ตอนนี้เนี่ยบอทเนี่ยมันยังคำนวณเป็นตารางการเดินเงินแบบนี้อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเทรดไม่ได้ครับ มันจะค้างนะฮะ โบรกไม่ให้ลงเงินนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องปรับจำนวนเงินครับอ่ะเดี๋ยวผมลองปรับดูก่อนนะ สัก สามสิบห้า บาทดูซิอ่ะลองดูครับ เป็นไงฮะ สามสิบห้า บาทลงได้นะ สี่สิบ สามสิบ ลงได้อยู่นะครับอ่ะอย่างนี้ลงได้ครับ แปลว่าไม่ต่ำกว่า สามสิบห้า นะ ย้ำนะครับ ลงไม่ต่ำกว่า สามสิบห้า นะครับ ไม่งั้นเทรดอ่ะไม่งั้นมันจะเทรดไม่ได้นะครับ ใช้ทุนอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย เอง ดังนั้นเราสามารถปรับจำนวนตัดขาดทุนเยอะๆได้ครับเพื่อนครับ ยี่สิบ ไปเลยฮะ ลองดูอีกทีครับอ่า test ตรงนี้ฮะ เวลาเวลาการดูนะว่าใช้ได้ไหมเนี่ย แนะนำว่า สามสิบห้า ขึ้นไปนะฮะสำหรับ payout ที่ แปดสิบเจ็ด นะ เพื่อนดูดูตรงนี้ฮะ ไม้สอง ไม้สามเนี่ยประเด็นสำคัญ ถ้าไม้สอง ไม้สามมันผ่านเกิน สามสิบ ถือว่าใช้ได้แล้วครับนะฮะ ยี่สิบ ไม้ใช้ทุน สี่หมื่นห้าพัน อ่ะได้อยู่ฮะ ยี่สิบ ไม้นะอ่ะลองดูครับ ห้า win เองขำๆนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมเตรียมตัวลงเลยครับ เริ่มลงทุนครับ กดอีกทีปึ๊บ โอเค yes จัดไป เดี๋ยวลองดูฮะว่าเป็นยังไงฮะ ได้ไหม เนี่ยอย่างเงี้ยมันจะไม่มีปัญหาละนะครับ แต่ถ้าเกิดไม้ที่มันลงทุนดูเฉพาะไม้สองไม้สามเนี่ย มันต่ำกว่า สามสิบ มันจะเทรดไม่ได้และบอทมันจะแฮงก์ตรงนี้สำคัญมากเพื่อต้องดูดีๆนะฮะ อ่านะ ถูกไม้หนึ่งอีกแล้วนะฮะ ถูกไม้หนึ่งรัวๆฮะ อ่านี้เสียแล้วครับ อ่าโอเคเสียแล้วครับ เดี๋ยวลองดูนะฮะ เดี๋ยวลองดูนะฮะ เป็นไงครับ อ่าไม้หนึ่งถูกนะฮะ รอบแรกถูกต้องถูกอีกรอบหนึ่งนะฮะ Half Martingale ต้องถูกติดกันสองรอบนะครับเพื่อนครับ อ่าไม่ได้ฮะ ต้องไปไม้สามต่อนะครับ เรามี ยี่สิบ ไม้นะเพื่อนนะ ยี่สิบ ไม้ ลองดูครับว่ารอดไหมนะฮะ อ่ะ รอบที่หนึ่งรอดนะฮะ รอบแรกรอดนะฮะ ดูรอบสองครับ ถ้าถูกก็รอดครับ อ่า โอเค โอเค รอดนะฮะ รอบสองก็รอดนะครับ อ่า โอเคนะครับ อ่ะ ไปต่อครับ นาฬิกาปลุกนะฮะ อ่ะ ไม่เป็นไรครับ ลองดูครับ ปึ๊บ ได้ไหม ยังไม่ได้ฮะ จัดต่อครับ อืม อ่าลองดูครับ อ่ารอบแรกถูกละนะครับต้องถูกรอบนึงนะฮะต้องถูกติดกันสองรอบนะครับ ลงไป เก่งไม่กลัวกลัวช้าเพื่อน นะฮะ Half Martingale เนี่ยมันเหมาะกับการปั่น turn มากๆนะครับแต่ว่าทำคลิปอาจจะช้านิดนึงนะครับเพราะว่ามันต้องถูกติดกันสองรอบนะครับ อ่ารอบที่หนึ่งถูกละนะฮะต้องถูกอีกรอบนึงครับเพื่อนครับ ต้องถูกอีกรอบนะฮะ ไม่รอดครับ อ่าถูกถูกถูกโอเคสี่ win ละนะครับอ่ะไป win สุดท้ายครับ win สุดท้ายจะยากเสมอไหมนะฮะ อ่ะถูกละเรียบร้อยนะครับคือถ้าถูกไม้หนึ่งสำหรับรอบแรกเลยก็คือจบนะฮะแต่ว่าตั้งแต่ไม้สองเป็นต้นไปเนี่ยมันต้องถูกติดกันสองรอบถึงจะ win นะครับ อ่ะโอเคประมาณนี้อ่ะกดอีกทีครับ เนี่ยฮะมีสรุปผลด้วยนะครับว่าไม้หนึ่งเนี่ยถูกสามครั้งไม้สามถูกสองครั้งติดกันนะครับอ่ะเพื่อนๆไปลองใช้กันนะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นครับย้ำนะฮะว่า Auto Fund Bot หรือ Autobot ต่างๆของกลุ่มวัยรุ่นห้าวิมันเป็นแค่ตัวช่วยในการเทรดนะครับไม่ได้บอกว่าจะทำให้เพื่อนได้กำไรนะฮะย้ำก่อนนะครับที่สำคัญครับถ้าเพื่อนคนไหนฮะอยากได้ Auto Fund Bot นะฮะสามารถ ทักได้นะฮะที่ ไลน์ แอท เอ็น เอ็น ที ดี ศูนย์ หนึ่ง สี่ หรือว่า คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะฮะ นะตัวนี้นะครับเนาะยังไงก็ตามครับถ้าเพื่อนคนไหนไม่มั่นใจนะฮะให้ใช้บัญชีทดลองทดสอบเทรดก่อนนะ